7 วันต่อมาในอาณาจักรวูหยาง
ไปที่คุกใต้ดิน แล้วดูว่ามีใครอยู่ไหม
นายท่าน โปรดปล่อยข้าไป
ข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ ทำไมข้าถึงถูกขังอยู่ในนี้ ปล่อยข้าไป หน่อย ไอ้พวกขยะ ข้าไม่สนพวกเจ้า ข้าคิดว่ามันดีที่จะเผาพวกมัน ปล่อยให้พวกมันตายจนกระทั่งร่างกายเหลือแต่กระดูก เขาคือ รีบพาเขาออกมา เขาคือแม่ทัพจี้หวูจิว ผู้บัญชาการของกองทัพจีน ข้าได้ยินว่าเขาตายเมื่อ1 เดือนก่อน แต่ตอนนี้ข้าเห็นเขาอยู่ในคุกนี่ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ลือกันว่าแม่ทัพจิวแข็งแกร่งมาก เขาทะลวงกำแพงอาณาจักรวูหยาง และได้ความดีความชอบมากมาย
ใช่ ข้าก็ได้ยินว่าเขาพยายามสังหารกษัตริย์วูหยาง คาดไม่ถึงว่าเขาถูกตัดสินโทษให้จำคุก รีบพาเขาออกมาแล้วพาเขาไปรักษา
นี่น่ากลัวจริงๆ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
จี้หวูจิว ข้าได้ยินว่าเจ้าตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เจ้าบอกความจริงข้ามา
ได้เลย ข้าจะบอกท่านแม่ทัพตามจริง คืนนั้น ข้าลอบเข้าไปในอาณาจักรวูหยาง และข้าเข้าไปในห้องของกษัตริย์ แต่ข้าถูกกษัตริย์จับได้ แล้วข้าก็ถูกจับขังคุกใต้ดินและทรมาน ข้าเพิ่งถูกช่วยชีวิตไว้โดยกองทหารวิหกเพลิง ในตอนนั้น ท่านแม่ทัพสั่งให้ข้าทำภารกิจ ภารกิจคือการไปฆ่ากษัตริย์ แต่ข้าล้มเหลว ดังนั้นข้าจึงขอให้ท่านแม่ทัพลงโทษข้าฟานซี่กวง เจ้าอย่ารบกวนข้าอย่างการคุกคามชีวิตข้าดีกว่า ถ้าเจ้ากล้ารบกวนข้าอีก อย่าตำหนิข้าแล้วกัน เพราะข้าจะฆ่าเจ้า
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าถูกกษัตริย์ปูหยางฆ่าตายแล้วจริงๆ ช่างมัน สำหรับเรื่องการลงโทษ ข้าจะไม่ลงโทษเจ้า ข้าให้อภัยเจ้า แต่เจ้าจะไม่ได้รับความดีความชอบในศึกนี้
ขอบคุณท่านแม่ทัพที่เมตตา ข้าจะทำหน้าที่ให้ดีเพื่อท่านแม่ทัพและเพื่ออาณาจักรวิหกเพลิง ท่านแม่ทัพ ข้าคิดว่าเรื่องนี้แปลกเกินไป เป็นไปไม่ได้ที่อาณาจักรปูหยางจะไว้ชีวิตเขา และข้าคิดว่าจี้บูจิวยอมจำนนต่ออาณาจักรจีน และเขาย้ายข้างไปฝั่งอาณาจักรจีน และเขาได้รับคำสั่งให้มาเป็นไส้ศึก
น้อย ด้วยสถานการณ์สู้รบในตอนนี้ ถ้าอาณาจักรจีนคิดว่าพวกเขาจะแพ้อย่างแน่นอน ใครก็ตามที่มีสติปัญญา เขาสามารถเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมได้อย่างแน่นอน สถานการณ์ในตอนนี้กองทัพที่6เพลิงเหลือน้อยกว่า 20% เรายังต้องการจี้หวูจิวกับกองทหารของเขา และสำหรับเรื่องความเป็นปฏิปักษ์ส่วนตัว ต้องมองข้ามไปก่อน
ค่ายกองทัพจีน นี่ทุกคน มานี่เร็ว มีข่าวดี เร็วเข้าทุกคน รีบมาที่นี่เร็วเข้า พวกเจ้าต้องดีใจที่ได้เห็น
ท่านแม่ทัพจี้กลับมาแล้ว เราไม่ได้เจอเขาตั้งนาน แม่ทัพจี้ เราคิดถึงท่านมาก
เราไม่ได้เจอท่านตั้งนาน และเรามีความสุขมาก ข้าขอโทษพี่น้อง ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไปโดยไม่แจ้งพวกเจ้า และตอนนี้ข้าจะบ่มเพาะสัก 2-3 วัน หลังจากนั้นเราจะมาฉลองด้วยกัน เหมิงเหอ ถ้าเจ้าไม่มีธุระ เจ้ามาหาข้าที ข้าอยากถามอะไรหน่อย เหมิงเหอ เจ้าเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่ข้าจากไป
หลังจากแม่ทัพจี้จากไป2 วัน ข้าก็ได้รายงานแม่ทัพทั้งหมดถึงการตายของท่าน และแม่ทัพส่วนใหญ่มีความสุขมากที่ท่านตาย แม่ทัพหลายคนต้องการเกณฑ์พวกเราเข้าไปในกองทัพพวกเขา และพวกเขาก็ยอมแพ้ เพราะว่าพี่น้องทุกคนไม่สนใจแม่ทัพคนไหน พี่น้องทุกคนไม่แม้แต่ฟังคำสั่งที่ให้ออกไปสนามรบ พวกเขาฝึกหนักทุกวัน และพวกเขากำลังรอท่านกลับมา ท่านแม่ทัพจิว
เจ้าทุกคนพิเศษมาก แม้ว่าเจ้าภักดีและเชื่อฟังข้า ข้าก็ภูมิใจที่มีเจ้า แล้วสถานการณ์ในกองทัพเป็นยังไง เจ้ารู้แผนการขององค์ชายเจียงไหม
ตอนที่ท่านไม่อยู่ที่นี่ ข้าออกไปดื่มกับแม่ทัพคนอื่น และก็ได้ข่าวมากมาย องค์ชายเจียงพยายามตามหาทางเข้าโลกสมบัติ มันดูเหมือนเขาจะได้เบาะแส ข้าคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่อันตราย และมันเป็นไปได้สำหรับเราที่จะมีสงครามอีกครั้ง อีกเรื่องหนึ่ง ทะเลซานเทียนในใจกลางของโลกซานเทียน ได้ปรากฏนิมิต และปรากฏแสงศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบทะเลอยู่ครึ่งชั่วโมง ผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งหลายคนจากทุกเมืองในโลกใบใหญ่ซานเทียนมาดูและตรวจสอบ
นิมิตหรอ แล้วองค์ชายเจียงมาที่นั่นด้วยไหม
มา เขาและผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้า3 คน ขุมอำนาจใหญ่ทั้ง9จากโลกใบใหญ่ซานเทียนก็มา แดนศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4สะกระบี่ และคนจากแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนก็มา
เป็นไปได้ไหมว่านิมิตเกี่ยวข้องกับงานที่ที่ปรึกษามอบหมายให้กับข้า ขุมอำนาจชั้นนำมากมายมาที่โลกใบใหญ่ซานเทียน แล้วพวกเขามีแผนอะไรกันแน่ เดี๋ยวนะ ข้าเหมือนจะจำเรื่องนั้นได้แล้ว เจ้าพูดว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนก็มาที่นั่นด้วยหรอ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน
แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนในตอนนี้กำลังปกครองอาณาจักรเล็กๆ นั่นคืออาณาจักรชุยเซียง และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังหาบางอย่าง พวกเขาไม่มีพันธมิตรหรือมีข้อพิพาทกับอาณาจักรอื่น ข้าคิดว่าพวกเขาเจียมเนื้อเจียมตัวมาก
ข้าได้ยินว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนตกต่ำมานาน และถ้าพวกเขากล้าที่จะแบกรับแรงกดดันมหาศาล และข้าคิดว่าพวกเขาพัวพันกับการสมคบคิด นางสนมเจาเจียน นางต้องมาด้วย นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะสะสางปัญหากับนาง เหมิงเหอ ข้าจะไม่อยู่สัก2-3 วัน เจ้าในฐานะตัวแทนกองทัพจีน ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถดูแลกองทัพจีนได้สักพัก
ได้เลย ข้าจะทำตามคำสั่ง ข้าหวังว่าท่านแม่ทัพจะปลอดภัย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ